รับประกันได้เลยนะครับ ถ้าทำแบบนี้ การฝึกท่องศัพท์นั้นจะติดหัวแน่ๆ ด้วยเทคนิคการแยกคำและแยกเสียง วิดีโอนี้เป็นสุดยอดวิดีโอ เป็นเทคนิคที่ล้ำเลิศ ซึ่งสามารถใช้กับนักเรียนประถมหนึ่งจนไปถึงประถมหกนะครับ ฟังให้จบแล้วท่านจะรู้วิธีเทคนิคพิเศษนี้ แยกคำแยกเสียง แล้วก็ท่อง เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกท่องศัพท์นะครับ โดยมีหลักการมีเหตุมีผลด้วยเทคนิคคำการแยกเสียงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทำนะครับ step แรกเมื่อเราเมื่อเราได้สิ่งนี้มานะครับ เราได้กระดาษของนักเรียนมาของลูกหลานมานะครับ เพื่อที่จะช่วยในการเหลือเขาในการฝึกท่องศัพท์นะครับ step แรกนะครับ ให้เขียนคำศัพท์ลงใน flashcard นะครับ ให้เขียนคำศัพท์นั้นลงใน flashcard ต่อมานะครับ เราก็ทำดำเนินการในข้อที่สองก็คือแยกคำแล้วก็แยกเสียง อันนี้สำคัญมากๆนะครับ จะทำให้จำได้จำไม่ได้ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นช่วงรอยต่อที่สำคัญนะครับ step ที่สามนะครับ เราฝึกอ่านทีละคำเล็กๆ เราทำความเข้าใจก่อนว่าคำเล็กๆเนี่ยมันอ่านว่าอะไรมันรวมกันว่าอย่างไร แล้วข้อที่สี่นะครับ เป็นข้อที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลง ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะส่วนที่ติดนะครับ เมื่อเราดำเนินการทั้งหมดแล้ว เราก็จะสามารถท่องศัพท์ได้อย่างสบายบือสะดือโบนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ เราเขียนคำลงใน flashcard นะครับ เราซัดไปเลยนะครับหนึ่งคำก็คือหนึ่งใบนะครับหนึ่งคำก็คือหนึ่งใบ flashcard นะครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง flashcard นะครับ flashcard ในที่นี้อาจจะเป็นกระดาษที่เหลือใช้เอามาทำก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีประมาณหนึ่งในสี่ของ เอ สี่ นะครับหนึ่งในสี่ของ เอ สี่ นั่นก็คือขนาดของ flashcard นะครับหนึ่งในสี่ของ เอ สี่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเราก็เขียนศัพท์ทีละคำลงไปนะครับเราก็เขียนศัพท์ทีละคำตรงไปโดยใช้การแยกคำ แยกเสียง ตามที่ตัวอย่างที่ได้แสดงให้เห็นนี้นะครับคำแรกก็คือคำว่า screaming ศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์ที่เรียนจริงนะครับใช้สำหรับเด็กป .หนึ่ง ณโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเด็กป .หนึ่ง เลยนะครับท่องศัพท์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทักษะแบบนี้แก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนนะครับก็คือ screaming นะครับคำว่า screaming นั้นแบ่งออกมาได้เป็นหลายหลายส่วนดังนี้นะครับส่วนที่หนึ่งก็คือ S C R ก็เป็น scr นะครับออกเสียงว่า scr นะครับ แล้วก็ E A M eam ออกเสียงว่า eam นะครับแล้วก็ ing ก็ออกเสียงว่า ing นะครับ scr eam แล้วก็ ing ก็กลายเป็น screaming screaming สมมุติว่านักเรียนของท่านบุตรหลานของท่านติดปัญหาตรงนี้นะครับฝึกอ่านทีละคำและคำเล็ก scr eam และ ing ได้แล้วนะครับ แล้วนักเรียนก็ ลองอ่านดูนะครับแล้วก็ลอง ลองเลื่อนให้มัน ไม่เห็น แล้วลองสะกดดูนะครับถ้าเกิดสะกดได้ไม่มีปัญหาก็จะผ่านถ้ายังสะกดไม่ได้ให้สังเกตว่าติดตรงไหนสมมติว่าติดตรงนี้นะครับติดตรงส่วนนี้นะครับ eam เราก็ ท่องเราก็ให้ลูกหลานเราให้นักเรียนเนี่ยท่อง E A M eam E A M eam สักห้าครั้ง E A M eam E A M eam เสร็จแล้วนะครับเราก็ถามว่า อ้าวนักเรียนครับ ท่องได้หรือยังครับ ถ้าเกิดนักเรียนท่องได้เสร็จเราก็จะเลื่อนไปนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย สะกดออกมานะครับ scr eam ing นะครับ scr มีอะไร scr ก็คือ S C R eam E A M ing I N G ing นะครับรวมเป็น screaming นะครับอันนี้คือนักเรียนพูดทั้งหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราคอยช่วยเหลือคอยแซะคอย ให้ไปตามทางนั้นนะครับ มาดูในคำต่อมานะครับในคำที่สองนะครับ judge นะครับ judge นะครับ เราเขียนแฟลชเอ่อเขียนคำนี้ลงไปใน flashcard เราทำแล้วนะครับเราแยกคำแยกเสียงเราแยกแล้วแต่ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจะแยกเสียงแยกคำยังไง ผู้ปกครองหรือคุณครูนะครับ หรือพี่เลี้ยงนะครับ หรือผู้สอนเนี่ยก็ไปเปิดใน Dictionary ที่มันมีแยกเสียงมาให้นะครับ มันก็มีแยกเสียงอยู่แล้ว เราสามารถแยกตามนั้นได้นะครับ แต่ถ้าแยกยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มันจะช่วยในการจำ เสร็จแล้วพอแยกเสียงเสร็จ เราฝึกอ่านทีละคำเล็กๆนะครับ อย่างอันแรกนะครับ เจ ตัว J ก็คือเจ แล้วก็ U D ก็คือ อัดด อัดดนะครับ แล้วก็เจ J J เอ่อ G E ก็เป็นเจนะครับ ก็เป็นจัดเจ จัดเจ ทีนี้นักเรียนก็ก็ให้นักเรียนดูนะครับ ให้ดูเขียนตัวให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้นะครับ ให้ตัวใหญ่ๆไว้นะครับ ให้สังเกตให้ดูง่าย ให้ไม่มีปัญหาในเรื่องการอ่านว่าตัวมันเล็กเกินไปนะครับ ต้องเขียนตัวแบบนั้นนะครับ แล้วก็ในหนึ่งหน้าเนี่ย มีแต่คำนี้คำเดียว คือตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมเขียนไว้นี่นะครับ ตัวเล็กๆคำเล็กๆ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ท่านผู้ปกครองไม่ต้องเขียนนะครับ ท่านผู้ปกครองเขียนตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเร่อเฉพาะคำที่ท่องเท่านั้น ให้มีคำนั้นคำเดียว เพื่ออะไรครับ เพื่อนักเรียนจะได้โฟกัสไปที่คำนั้นคำเดียวนะครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ฝึกได้ใช้วิธีนี้รับประกันได้นะครับ ผลการเรียนดีขึ้นอย่างแน่นอน ภาษาอังกฤษจะแข็งแรงขึ้นเป็นอันมากมากเลยนะครับ เอามาดูคำต่อไปนะครับ dangerous dangerous the นะครับ แยกเสียงนะครับ แยกคำนะครับ เพราะว่าเราเขียนลงใน flashcard แล้วเราก็แยกคำ a n ก็เป็น an g e ก็เป็น j นะครับ rus อันนี้ออกเสียง j นะครับ g e แล้วก็ r o u s ก็เป็น rus dangerous นะครับ นักเรียนได้ไหม ถ้าเกิดนักเรียนได้แล้ว เราก็ปิด เราก็เลื่อนขึ้นไป ให้นักเรียนท่อง the d n a n n J J J G E R S R O U S นะครับ กระดกลิ้นเรนิดหนึ่ง r s นะครับ ทีนี้นักเรียนอาจจะหลายคนอาจจะติดตรง O U S นะครับ ถ้าติดตรง O U S ก็ทำยังไงครับ ก็ให้ท่องเฉพาะตรง O U S เท่านั้นนะครับ ท่องเฉพาะส่วนที่ติดนะครับ อย่าไปท่องทั้งคำ ท่องเฉพาะส่วนที่ติดพอแก้ปัญหาได้ อย่างเช่น อ้าวท่องห้าครั้ง R O U S R S R O U S R S พอท่องห้าครั้งเสร็จแล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ย เราค่อยถามเสร็จแล้วก็ให้พูดทีเดียวทั้งคำนะครับ เพราะว่าแก้ปัญหาแก้เฉพาะส่วนที่ติด ส่วนที่ไม่ติดไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย เราจะได้ประหยัดพลังงานไว้มากๆนะครับ ทำงานให้น้อยที่สุด ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นคือสุดยอดของการท่องแล้วนะครับ คำต่อมา breeze นะครับ ก็ออกเสียงตัว br แบ่งเป็น br ก็คือ br แล้วก็นะครับ e แล้วก็ s ก็เป็น breeze นะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะติดปัญหาตรงนี้นะครับ ก็ลองเอาการดูได้หรือยัง นักเรียนบอก ก็ให้นักเรียนดู ดูจนเขา ดูจนเขาบอกว่าเขาทำได้ ห้ามไปเร่งนะครับ ห้ามเร่ง เด็กนักเรียนอ่ะเขาจะจะเขาจะไม่หลอกหรอกครับ เราต้องไว้วางใจแล้วก็ศรัทธาในตัวเขา ห้ามเร่ง เดี๋ยวมันจะสปีดมันจะเร็วขึ้นนะครับ เขาจำได้ เขาก็จะบอกจำได้แล้วครับ เราก็เลื่อน เราก็เลื่อนไปนะครับ แล้วก็ให้เขาท่องออกมา ส่วนใหญ่ก็จะพบว่าจะติดปัญหาที่ตัวท้ายนี่นะครับสำหรับคำนี้นะครับ ก็ให้ท่องคำนี้ Z E Z E ท่องสามครั้งนะครับ ถ้าสามครั้งไม่ได้ก็เพิ่มเป็นห้าครั้งนะครับ ท่องไปนะครับ เดี๋ยวมันจำได้แน่นอน แล้วก็พอได้แล้วครับ เอาทีนี้เราเอาทีเดียวเลย breeze อ่าพูดออกมา br b r e double e นะครับ แล้วก็ Z E นะครับ อันนี้เป็นนักเรียนพูดทั้งหมดนะครับ ถัดมาอีกคำนะครับคำว่า insects นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราแบ่ง เราไม่แบ่งเนี่ยมันจะดูยากสำหรับนักเรียนนะครับ ดูยาก เราก็แบ่งเป็น I N in แล้วก็ s นะครับ แล้วก็ E C T อันนี้ตัว C เนี่ยออกเสียงเหมือนตัว K ก็เป็น X นะครับ ตัวนี้เวลาอยู่ในระหว่างคำเนี่ยเราก็ไม่ต้องออกเสียงตัว T ก็ได้ sex insects นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องออกเสียงนะครับ ตัว T ก็กลายเป็น insects นะครับ ใน dictionary อาจจะไม่ได้แบ่งละเอียดแบบนี้นะครับ แต่เราสามารถแบ่งละเอียดได้ ยิ่งแบ่งละเอียดได้ยิ่งดีนะครับ เราเป็นคนไทยอาจจะไม่คุ้นภาษาอังกฤษ ยิ่งแบ่งละเอียดได้ทำให้การอ่านเนี่ยง่าย เกิดความเข้าใจอ่านด้วยความเข้าใจมิใช่ด้วยการจำ อันนี้ขอย้ำนะครับว่าสำคัญมาก พอเข้าใจแล้วแล้วไปจำมันยิ่งดีนะครับ ไม่แต่ไม่ใช่จำนะครับ ไม่ใช่จำก่อนเลย อันนั้นไม่มีหลักการทำให้จำยากนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ถัดมานะครับ insect แล้วเราก็มา Rotten นะครับ rotten r ก็คือตัว r แล้วก็ ot ot ก็คือ ot นะครับ เราก็ท่องไปทีละตัวทีละตัว อันนี้ก็ t แล้วก็ n t n สิบนะครับ ก็กลายเป็น r ot rot t n สิบก็รวมเป็น rotten นะครับ เราก็จบคำนี้แล้วนะครับ คำนี้อาจจะมีปัญหาตรงคำนี้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้ท่องตรงนั้นสามครั้งห้าครั้งนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคำนี้นะครับคำที่คำ sticky นะครับ อันนี้ออกเสียงตัว st นะครับ ออกเสียงเป็น แล้วก็ t ก็เป็น st นะครับ อันนี้ออกเสียงตัว c ก็เหมือนตัว k นะครับ ก็เป็น ik แล้วก็ k ky ก็คือ k ก็เป็น sticky sticky นะครับ เวลาเราแยกศัพท์นี้มันจะดูง่ายง่ายในการท่องครับ ง่ายเลยนะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็ท่องตรงนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักษะสี่อันนี้เป็นทักษะที่สำคัญนะครับ flashcard แล้วก็มาแยกคำแยกเสียง แล้วก็มาฝึกอ่านทีละคำเล็กๆ แล้วก็มาแก้ปัญหาเฉพาะส่วนที่ติดเท่านั้นนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะส่วนที่ติดเท่านั้น อย่าท่องทั้งคำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่องทั้งคำเนี่ยมันหลายคำมันจะเหนื่อย แล้วมันจะหมดแรงก่อนนะครับ เชื่อคุณครูนะครับ ต่อมานะครับคำสุดท้ายนะครับคำว่า scare scare นะครับ เราเขียนใน flashcard แล้วเราก็มา อันนี้ก็ออกเสียง sc ก็คือ sk นะครับ เหมือนตัว sk เลยนะครับ sk นะครับ ตัว c ออกเสียงเป็นตัว k นะครับ แล้วก็ตัว are เนี่ย เราก็ต้องบอกเด็กนักเรียนหรือลูกหลานของเราว่า are บางครั้งเนี่ยออกเสียงเป็นตัว r บางครั้งก็ออกเสียงเป็นตัว a นะครับ ออกเป็นเสียงนี้ได้นะครับ แต่คำนี้มันออกเสียงเป็น a นะครับ ก็เป็น scare scare นะครับ แล้วทั้งหมดนี่นะครับ สรุปว่าเราต้องเขียน flashcard แยกคำแยกเสียง ฝึกอ่านคำเล็กๆ แก้ปัญหาเฉพาะส่วนที่ติด แล้วก็รวมเสียงทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิคสุดยอดนะครับ ขอให้ฝึกทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ รับประกันว่าวันหนึ่งจะจำจะจำจะท่องศัพท์ง่ายดายมากๆเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเรียนหนังสือในวิชาภาษาอังกฤษและ vocabulary หรือการท่องศัพท์นะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.